ดาวพฤหัสนะคะมีการขยับย้ายวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ เข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวเมษนะดังนั้นจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์โดยตรงกับเรื่องเงินทองรายรับและผลประโยชน์นะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างในเชิงภาพรวมนะไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีเมษรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวที่โคจรในแบบรายปีนะคะ ในวันที่ 30 เมษายนนะคะ ก็จะ เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวเมษนะคะ ดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความเจริญก้าวหน้านะเนื่องจากเป็นเจ้าเรือนศุภะนะคะ รวมทั้งเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ ในดาวดวงเดียวกัน ดังนั้นชาวเมษนะคะ ก็จะมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าการลงทุนรวมทั้งเรื่องของวินาศก็คือเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึง เรื่องการสนับสนุนเบื้องหลัง รวมทั้งเรื่องของอะไรที่เป็นในเชิงทางไกลต่างแดน เข้าสู่เรื่องของการก่อเกิดรายได้รายรับของชาวเมษนะคะ ดาวพฤหัสในจุดนี้นะคะ จะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ ดังนั้นในส่วนหนึ่งเรื่องเงินทองของชาวเมษนะคะ จะมีลักษณะเรื่องของการได้มาแบบคาดไม่ถึงนะ เนื่องจากมีดาวมฤตยูนะคะ ก็คือดลบันดาลให้เกิดขึ้นแบบบางทีก็ไม่มีเหตุผลนะ มีจังหวะได้เงินปุบปับฉับพลันนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินในเชิงคนสนับสนุนนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนทางการเงินนะคะ เรื่องเงินที่มาจากทางไกลนะ และเงินที่เป็นเชิงลับหรือก่อเกิดเรื่องของวงเงินหมุนเวียนนะ ด้วยการได้เงินมาจากการกู้หนี้ยืมสิน การได้เครดิตวงเงินนะคะ ก็ส่งผลดีในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองของชาวเมษนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะยังเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยก็คือเรื่องงานในเชิงเกี่ยวกับออนไลน์นะงานโซเชียลมีเดียนะคะ งานในเชิงต่างถิ่นแดนไกลบางท่านก็คือเดินทางด้วย หรือบางท่านก็คือทำงานในเชิงลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนนะคะ นอกจากนี้ใน1ปีนี้นะคะ ดาวมฤตยูส่งผลดีกับเรื่อง การได้เงินจากเรื่องของคู่ครองก็ได้ เนื่องจากดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะ แล้วก็ในความหมายของการเงินของชาวเมษมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงข้าม เรื่องคู่ครอง เรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ดังนั้นก็เป็นจังหวะเรื่องของการ ได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางการเงินเป็นไปได้ทั้งในเชิงเรื่องของการได้รับทุน ใครที่เรียนหนังสือกำลังสอบแข่งขันนะคะ ก็อาจจะได้รับทุนทางการศึกษาได้นะ เรื่องของการมีลูกค้านะมาสนับสนุนลูกค้าประจำ ลูกค้าระยะยาวนะ หรือบางท่านที่ พื้นดวงเป็นคนมีเสน่ห์ หรือว่าเป็นคนดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ ก็อาจจะเป็นปีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมักเกื้อหนุนในเชิงคำปรึกษาบ้าง บางทีก็เป็นเรื่องส่งเสียเงินทองนะคะสำหรับดาวมฤตยูในเรือนการเงินต้องบอกว่ามันเป็นดาวที่ผันผวนดาวพลิกล็อกก็ได้นะคะ ดังนั้นในเชิงเรื่อง การเงินการลงทุนของชาวเมษนะก็จะเป็นจังหวะปีที่ ต้องระมัดระวังรอบคอบไปด้วยนะอย่าไป ตัดสินใจอะไรแบบบ้าบิ่นนะหรือว่าใช้เงินทั้งหมดที่มีไปกับการทุ่มเทเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเพราะเมื่อดาวผันผวนอยู่ในเรื่องการเงินนะคะก็มีจังหวะพลิกล็อกได้นะขึ้นขึ้นลงลงหรือบางครั้งก็เกิดสภาวะผันผวนควบคุมยากนะคะ เรียกว่าดวงดาวในตรงนี้นะคะก็มีทั้งส่วนดีแล้วก็มีส่วนที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับดาวพฤหัสยังเป็นตัวแทนเรื่องการเรียนการศึกษาได้นะก็มีเกณฑ์จะต้องใช้เงินไปเพื่อการเรียนการศึกษานะคะบางครั้งก็จะเป็นในเชิงลูกหลานบริวารนะสนับสนุนส่งเสียหรือว่า มีภาระเลี้ยงดูที่เป็นระยะยาวเกิดขึ้นนะคะบางท่านเข้าสู่ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาได้นะก็คือการสอนนะการทำคอร์สอบรมต่างๆหรือว่า เอาประสบการณ์ส่วนตัวออกมาใช้ในการทำมาหากินมันก็คือการให้ความรู้นั่นเองนะก็จะเป็นจังหวะที่ชาวเมษก็อาจจะเข้าสู่ธุรกิจวงจรลักษณะนี้ได้นะคะ สำหรับดาวใหญ่อีก2ดวงนะคะก็คือดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนลาภะนะคะและราหูอยู่ในภพเรือนวินาศตลอดปี67นะเรียกว่าส่งผลดีในเชิงดาวเสาร์นะที่เป็นดาวการงานนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนลาภผลแล้วก็เป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวเมษนะคะดังนั้นก็เมื่อดาวเสาร์เขาส่งผลดีนะก็มีเกณฑ์ได้งานการเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะมีลักษณะเรื่องของการมีลาภผลในเชิงจากเรือกสวนไร่นาผืนดินสินทรัพย์นะหรืออะไรที่เป็นเชิงที่อยู่อาศัยนะเรียกว่าเป็นลาภชิ้นใหญ่ที่อาจจะได้นะสำหรับชาวเมษนะคะบางท่านมีอยู่แล้วนะอาจจะไปเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือว่าได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ดีขึ้นในช่วงปี67นะคะ สำหรับราหูยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศนะเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะดังนั้นลาภในเชิงลับๆก็ยังมีอยู่นะเช่นบางคนมีคนสนับสนุนอย่างที่บอกนะหรือบางคนก็คือทำธุรกิจควบคู่ไปกับงานประจำนะหรือมีช่องทางเฉพาะส่วนตัวหารายได้รับผลพิเศษนะคะเรื่องของเงินทองนะช่วงนี้เป็นลาภที่หาได้นะแต่ก็อาจจะมีจังหวะ ใช้จ่ายออกไปด้วยนะคะเนื่องจากลาภผลของชาวเมษมันเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะเนื่องจากคำว่าวินาศบางทีมันเป็นเชิงรั่วไหลนะบางทีก็เป็นเรื่องใช้จ่ายทั่วๆไปนะคะบางครั้งเป็นเชิงการลงทุนนะเรียกว่าได้มาจ่ายไปลงทุนต่อไปเรื่อยๆนะก็ส่งผลให้เงินทองของชาวเมษเป็นสภาวะการที่เงินหมุนเวียนประกอบกับดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนการเงินนะคะก็จะเป็นลักษณะของชาวเมษนะในช่วงที่ ดาวผันผวนนะคะส่งผลให้เงินหมุนเวียนอาจจะดีขึ้นนะเนื่องจากดาวพฤหัสไปอยู่ในกระเป๋าเงินนะคะก็มีเกณฑ์หาเงินได้ดีขึ้นนะโดยเฉพาะในเชิงเรื่องของเงินที่คาดไม่ถึงนะเงินที่ไม่ได้หวังบางทีได้มานะคะเรื่องของการเงินก็อาจจะได้มาแล้วก็ใช้จ่ายออกไปคล่องตัวในขณะเดียวกันเก็บให้มันอยู่นิ่งๆหรือเป็นกอบเป็นกำแล้วสะสมอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยเนื่องจากดาวมฤตยูก็ส่งผลกับเรื่องการเงินของชาวเมษเป็นระยะเวลานานนะคะสำหรับในเชิงเรื่องวินาศนะคะมาเกี่ยวข้องกับลาภผลของชาวเมษนะก็เป็นจังหวะที่ชาวเมษต้องใช้วิจารณญาณมากๆนะโดยเฉพาะเรื่องลงทุนนะคะอาจจะเป็นไปในเชิงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับอะไรเทาๆหรืออะไรที่เราคาดไม่ถึงนะหรือไม่รู้ แน่ชัดนะแล้วไปลงทุนลักษณะนี้ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของมิจฉาชีพคนไม่หวังดีนะก็มีลักษณะเรื่องของการให้ผลประโยชน์เยอะเกินไปหรืออะไรที่มันดูง่ายเกินไปนะหรือพูดแล้วไม่เป็นคำพูดลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ดังนั้นในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองก็ถือว่าส่วนหนึ่งต้องระมัดระวังนะเพราะว่าดาวที่เป็นลักษณะสูญเสียเงินนะหรือเป็นเงินที่เสียไปโดยรู้ไม่เท่าทันนะคะหรือว่าเรื่องของเงินทองที่รั่วไหลบางทีก็มาจากเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะ สำหรับดาวพฤหัสย้ายในรอบนี้นะคะแต่ละท่านนะก็คงจะได้รับผลแตกต่างกันไปในรายละเอียดได้ด้วยนะเนื่องจากแต่ละคนมีพื้นดวงชะตาและตำแหน่งของดวงดาวตอนเกิดเนี่ยไม่เหมือนกันนะอย่างพฤหัสถ้าย้ายปุ๊บเนี่ย ไปเจอดาวคู่ส่งเสริมนะคะก็จะเป็นปีที่ชาวเมษนะก็จะได้รับผลดีทางการเงินนะคะอย่างที่แจ้งไปนะก็คือเรื่องการสนับสนุนบ้างเรื่องช่องทางต่างๆนะคะแต่ในอีกมุมนึงนะคะหากดาวพฤหัสเดินไปเจอดาวคู่ศัตรูนะซึ่งอยู่ในพื้นดวงของคุณนะคะก็อาจจะส่งผลในเชิงเรื่องอุปสรรคทางการเงินนะคะกว่าจะได้มากว่าจะได้ผลกำไรกว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ก็อาจจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคหน่อยนะหรือว่าอุปสรรคเรื่องเงินทองเยอะขึ้นก็ได้นะเรียกว่าเป็นจุดที่ทุกคนก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปในรายละเอียดนะในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองหลังจากดาวพฤหัสย้ายนะคะหรือลองย้อนไป 12 ปีที่แล้วนะดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนการเงินของชาวเมษแล้ว1ครั้งนะคะเมื่อ 12 ปีที่แล้วมีจุดสำคัญทางการเงินใดๆเกิดขึ้นกับชีวิตหรือไม่นะบางคนเป็นจุด ก้าวกระโดดทางฐานะหรือบางคนมีอุปสรรคทางการเงินนะอันนี้ก็สามารถลองทบทวนอดีตดูนะคะแต่สำหรับดาวการเงินของชาวเมษจริงๆเป็นดาวศุกร์นะดาวโคจรรายเดือนนะคะในแต่ละเดือนก็จะเดินในภพเรือนต่างๆแล้วก็ส่งผล ไม่เหมือนกันในแต่ละเดือนนะก็สามารถติดตามรับฟังอัปเดตสภาวะทางการเงินการทองกันแบบในรายเดือนได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวเมษนะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านในจังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายในรอบนี้นะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ